สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานbyครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ทำแบบนี้จะดึงของเก่าแต่ชาติปางก่อน กลับมาได้อย่างหมดทุกอย่าง โดยพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ทำแบบนี้จะดึงของเก่าแต่ชาติปางก่อน กลับมาได้หมดทุกอย่าง นั่นก็คือ ธรรมะ ธรรมะเป็นสิ่งที่ชโลมจิตใจเราให้มีสติ ให้รู้จักคิด ตั้งมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง โดยยึดถือหลักธรรมะไปปรับใช้ ถึงแม้เราจะไม่ได้บวช ไม่ได้ถือศีลแปด ศีล227แต่เราก็สามารถนำหลักแนวคิดธรรมะ ที่เราเคยได้ยินมาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างเช่นการทำงานกับคนหมู่มาก ย่อมมีความคิดที่แตกต่าง มีปัญหามากมายตามมา เราควรจะมีสติรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หาวิธีแก้ไขปัญหาโดยไม่ด่วนตัดสินใจ ลองปรึกษากับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้าง ย่อมมีวิธีใดวิธีหนึ่ง ที่จะสามารถแก้ปัญหาให้เราได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยาน วีรถาวโร ก็ได้เทศนาธรรมะดีๆให้เราได้รู้จักคิดรู้จักมีสติ สอนวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมายให้เราได้ฟัง พุทธานุสติทรงอารมณ์ให้ได้ถึงฌานสี่ โดยพระราชพรหมยานวัดท่าซุง แทนที่เราจะภาวนาเฉยๆเราก็จับภาพพระพุทธรูป กำหนดภาพไว้ลืมตาดูภาพพระพุทธรูป องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ที่เราต้องการ เรามีความเลื่อมใสพอใจอยู่แล้ว เวลาจับลมหายใจเข้าออก ภาวนาพุทโธ ก็นึกภาพขององค์สมเด็จพระบรมครู จะเป็นพระพุทธรูปก็ได้ ให้ปรากฏอยู่ในใจ ไม่ใช่ไปนั่งคอยให้ภาพลอยมาแบบนี้ใช้ไม่ได้ ภาวนาไปแล้วนึกถึงภาพไปด้วย จะนึกอยู่ในอกให้เห็นอยู่ในอก หรือเห็นภายนอกก็ได้ไม่จำกัด ถ้านึกภาพนั้นตามภาพเดิมอย่างนี้เรียกว่า อุคหสมาธิ อุคหนิมิต เจ้าภาพเดิมนั้นขยายไป เปลี่ยนแปลงไปชักจะใหญ่ขึ้น จะสูงขึ้น จะเล็กลง ก็มีสีสันวรรณะ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยทีละน้อย จากสีเดิมกลายเป็นสีจางไปนิดหน่อย จางลงไปจางลงไป แต่เรารู้สึกอารมณ์จิตนึกเห็นชัด นึกเห็นนะไม่ใช่ภาพลอยมา อารมณ์จิตนึกเห็นจนกระทั่งปรากฏเป็นแก้วใส อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นอุปจารสมาธิตอนกลาง ตอนนี้แก้วใสที่กลายเป็นแก้วประกายผึกแผ่วพราวไปหมดทั้งองค์ จิตใจสามารถจะบังคับให้ภาพนั้นเล็กก็ได้ จะให้ใหญ่ก็ได้ สูงก็ได้ ต่ำก็ได้ ตั้งอยู่ข้างหน้าก็ได้ ข้างหลังก็ได้ ตามใจนึก นึกอย่างไร ภาพนั้นปรากฏไปตามนั้น มีความใสสะอาดสุขใสเป็นกรณีพิเศษ องค์นี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ท่านกล่าวว่าเป็นปฐมฌาน การจับภาพนี้จับให้สนิท ให้คิดอยู่เมื่อไรได้เมื่อนั้น เดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระนั่งอยู่ นึกเห็นเมื่อไร เห็นได้เมื่อนั้นทันที นี่อย่างนี้เป็นกสิณด้วย เป็นพุทธานุสติกรรมฐานด้วย ถ้าการเห็นภาพแบบนั้นปรากฏว่า คำภาวนาว่าพุทโธหายไป ภาพใสขึ้นผิดกว่าเดิม อันนี้เป็นฌานที่สอง แต่มีจิตชุ่มชื่น อาการของจิตมันเหมือนกัน ภาพใสสะอาดขึ้น มีการทรงตัวมากขึ้น มีความแจ่มใสขึ้น ความชุ่มชื่นหายไป มีอาการเครียดจิตทรงตัวแนบนิ่งสนิท แล้วก็ลมหายใจน้อย ได้ยินเสียงภายนอกเบาๆ อันนี้เป็นฌานที่สาม การเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากเป็นกรณีพิเศษ สว่างไสวคล้ายกับพระอาทิตย์ทรงกฎ หรือว่าคล้ายกับกระจกเงาที่สะท้อนแสงแดดดวงใหญ่ ใจไม่ยุ่งกับอารมณ์อย่างนี้เป็นอุเบกขารมณ์ ทรงสบายเห็นแนบนิ่งสนิท จะนั่งนานเท่าไรก็เห็นได้ตามความปรารถนา หูไม่ได้ยินเสียงภายนอก ไม่ปรากฏลมหายใจอย่างนี้เป็นฌานที่สี่ การเลี้ยงสุนัขและแมว สุนัขและแมวที่ท่านเลี้ยงไว้นั้นท่านคุยกับมันรู้เรื่องทุกตัว ดังนั้นการที่ดูแลทุกสุขและการให้อาหารการกินจึงสมบูรณ์ พอหน้าหนาวหลวงพ่อจะให้พระก่อไฟเป็นกองๆตามลานซีเมนต์ เพื่อให้สุนัขได้ผิงไฟแก้หนาวเสมอมา ครั้งหนึ่งหลวงพ่อลงมาสอนกรรมฐานที่กรุงเทพ พอกลับไปถึงกุฏิที่วัด คุณเอี่ยมคนเลี้ยงแมวก็มารายงานว่า หลวงพ่อไปกรุงเทพแมวก็ไม่กินข้าว หลวงพ่อก็ย้อนทันทีว่าแกเรียกมันว่าอีใช่ไหมล่ะ คุณเอี่ยมถามว่าหลวงพ่อรู้ได้ไง ท่านตอบว่าก็มันฟ้องข้าอยู่นี่ไง กลางปี 2526 คุณชวีวรรณสรรพกิจ ได้ถวายสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเพศเมียหนึ่งตัว และพันธุ์ไทยธรรมดาหนึ่งตัว ตัวผู้มาจากโคราชหลวงพ่อตั้งชื่อว่านิน เพราะเธอมีสีดำตลอดตัว อกขาวเล็กน้อย เพศเมียตัวเล็กเป็นลูกสุนัข ขณะที่ถวายไม่มีหลังอาน สีน้ำตาลเรียกว่าหลังอานไวโอลีน เธอมาจากจังหวัดตราดหลวงพ่อตั้งชื่อว่านา โดยปกติหลวงพ่อท่านก็จะเลี้ยงดูสุนัขแมวเป็นประจำอยู่หลายสิบตัว ทุกกุฏิที่ท่านอยู่จะต้องมีสัตว์สองประเภทนี้ประจำการเสมอ เท่าที่สำคัญก็มี สิงห์ดอกโคล่า เจ้าอ้วน เจ้าดม รวมทั้งสุนัขเดินหลงทางสุนัขจรจัด ขาดที่พึ่งก็มีมาก คนไปปล่อยวัดก็มีมาก พระในวัดท่าซุงเกือบทุกองค์ มีสุนัขอาศัยอยู่ด้วยทั้งสิ้น หลวงพ่อเลี้ยงเธออย่างอิสระไม่ขังกรง แต่มีอาณาเขตกว้างขวาง ในรั้วรอบขอบชิด ไม่ปนกับสุนัขภายนอก หลวงพ่อเลี้ยงเธออย่างอิสระไม่ขังกรงมีแต่อาณาเขตกว้างขวางในรั้วรอบขอบชิด ไม่ปนกับสุนัขภายนอก สุนัขทั้งคู่นี้เธอแสนรู้มากหลวงพ่อพูดภาษาไทยกับเธอเธอรู้เรื่องทุกคำและปฏิบัติตามตลอดไม่เคยลืม คนเราเสียอีกยังมีลืมบ้างแต่สุนัขไม่ลืม จากสองชีวิตขยายพันธุ์กันในพวกเดียวกันนี้แหละมิได้ปนกับสุนัขภายนอกเลย เวลานี้ถ้าไม่ตายเสียบ้างก็นับไม่ถ้วน เอาเฉพาะที่ยังอยู่ก็เกือบ300ชีวิต ปี 2532 หลวงพ่อย้ายที่พักจากตึกกลางน้ำไปอยู่ข้างบริเวณวิหารแก้ว100 เมตร และอยู่ที่นี่จนวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน หลวงพ่อท่านบอกเสมอทุกครั้งที่สุนัขคลอดลูกออกมาใหม่ ท่านตั้งชื่อให้แล้วบอกว่า ตัวนี้เป็นใครมาจากไหน เดิมชื่ออะไร ตายเพราะอะไร ลงมาเกิดเป็นสุนัขของหลวงพ่อเพราะอะไร และวันไหนที่สุนัขตาย หลวงพ่อจะบอกว่าเธอไปอยู่ที่ไหน มารายงานตัวแล้วก่อนตายเธอคิดอย่างไร ผลสรุปก็คือสุนัขทุกตัว เธอมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 90% นอกจากนั้นมาจากพรหมและจาตุมหาราช ไม่มีมาจากอบายภูมิเลย ยามเย็นหลวงพ่อกลับจากทำงาน ลงจากตึกรับแขกกลับที่พัก หลวงพ่อจะลงนั่งกับพื้นปล่อยให้สุนัขเล็กใหญ่ทั้งหลายลุมเล่นท่าน งับแขน เลียมือ ดึงสายรัดเอว งับนิ้วดึงกุญแจ ดึงอังสะตามแต่เธอจะทำด้วยความคิดถึง แล้วคุณพ่อก็ไปเยี่ยมสุนัขแม่ลูกอ่อนทีละห้องจนครบทุกตัว บางแม่ก็ตามหาหลวงพ่อ เพราะยังไม่ถึงห้องเขาก็มาคอยรับหลวงพ่อและก็พาไปดูลูกเขา หลวงพ่อจะเข้าไปในห้องเขาจากจัดที่นอนปูให้เรียบร้อย จับลูกเขามานอนตักท่าน สุนัขทุกตัวผ่านการนอนตักของหลวงพ่อทั้งนั้น หลวงพ่อท่านทำประดุจเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเธอทุกตัว ดังนั้นสุนัขทุกตัวจึงรักหลวงพ่อ แม้นเพียงได้ยินเสียงหลวงพ่อ เขาก็เห่าหอนต้อนรับเกรียวกราว หลวงพ่อบอกว่าให้หมาติดผ้าเหลืองไว้ตายแล้วไปสวรรค์ทุกตัว ยามค่ำคืนเมื่อฝนตกฟ้าร้องน่ากลัวสุนัขกลัวเสียงฟ้าร้องมา เขาจะพากันวิ่งไปรอบหน้ากุฏิ หลวงพ่อผ่านฝนเปียกปอนไปให้ถึงหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อก็ออกมานั่งกับพื้นเป็นเพื่อนปลอบใจเขามิให้กลัว จนกว่าฟ้าฝนคะนองจะหมดไป เรื่องของพระนิพพานเป็นอารมณ์แค่นอนทำใจให้สบายสบาย ขอบรรดาลูกทั้งหลายที่มีกำลังจิตประกอบไปด้วยศรัทธา มีบารมีครบถ้วนทั้ง10ประการ มีจิตใจหวังซึ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ จงพิสูจน์ดูว่าเมื่ออารมณ์เข้าถึงจุดนั้นแล้ว ก็ทรงทราบว่าเวลานั้นพ่อไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติ เป็นเพียงแต่ว่านอนทำใจสบาย ให้มันว่างจากอารมณ์แห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่เป็นอุเบกขาใจเป็นสุขเบาๆลง จิตเวลานั้นจึงอยู่ในช่วงของอุปจารสมาธิ บรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังพระสูตรอันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสูตรนี้มีนามว่าเรื่องพระนางสามาวดี เนื้อความมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่โคสิตารามเมืองโกสัมพี ทรงปรารภความวอดวาย คือความมรณะของหญิง500มีพระนางสุมาวดีเป็นประธาน และของหญิง500ของนางคันธิยานั้น ซึ่งมีนางคันธิยาเป็นประธาน จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปมาโทอัป อะมาตังปะทัง ทีนี้มีท่านอรรถกถาจารย์ท่านกล่าวไว้ดังต่อไปนี้ กษัตริย์สองสหายท่านกล่าวว่า ในการล่วงมาแล้วมีพระราชาสององค์ พระราชาสององค์นั้นก็คืออยู่ในแคว้นอัลลกัปปะ พระราชาทรงพระนามว่าอัลลกัปปะ ซึ่ง อยู่ในแคว้นเวททีปกะ พระราชาทรงพระนามว่าเวททีปกะ เป็นสหายกันตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ และก็ทรงศึกษาศิลปะในสำนักของอาจารย์เดียวกัน โดยล่วงไปแห่งพระราชบิดาของตน หมายความว่าพระราชบิดาของพระราชาทั้งสองสวรรคต ท่านได้ยกเศวตฉัตรขึ้นแล้วคือพระราชา ทรงเป็นพระราชาในแคว้นมีพระนามแคว้นละ10 โยชน์ หมายความว่าเมืองนี้ มีเนื้อที่ประมาณแคว้นละ10 โยชน์ พระราชาทั้งสองพระองค์เสด็จมาประชุมกันตลอดเวลาตามกาล หมายความว่าถึงเวลาอันสมควร ก็มาพบปะสังสรรค์กันและเป็นเพื่อนกัน ทรงยืนนั่งและบรรทมร่วมกันทอดพระเนตรเห็น บรรดามหาชนผู้เกิดอยู่ และก็ตายอยู่หมายความว่ามองดูคนเกิดมาแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด จึงปรึกษากันว่า ขึ้นชื่อว่าผู้ตามคนผู้ไปสู่ปรโลกไม่มี นั่นหมายความว่าคนใดที่ตายไปแล้วแม้แต่คนข้างหลังที่มีความรักมากแสนมากประการใด ก็ตามที่เขาจะโดนตายไปตามก็ไม่มีในที่สุดสรีระของคนก็ตามไปไม่ได้ นี่ก็หมายความว่าเมื่อคนอื่นตายไป ไม่ได้แม้แต่ร่างกายตนเองก็ไม่สามารถจะตามไปได้ ความจริงร่างกายของเราเป็น ที่รักยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แต่ว่าเวลาตายจริงๆก็ต้องทอดทิ้งอยู่กับพื้นปฐพี ท่านกล่าวว่าต้องละสิ่งทั้งปวงไปก็หมายความว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเมื่อตายแล้วเอาไปไม่ได้สักอย่าง จึงมาทรงดำริว่าประโยชน์อะไรเรื่องการอยู่ครองเรือนของพวกเรา เราจักบวชเมื่อปรึกษากันดังนี้แล้ว จึงได้ทรงมอบพระราชสมบัติให้แก่พระราชโอรส และพระมเหสี ต่างคนก็ต่างออกบวชเป็นฤาษี ในสมัยนั้นยังไม่มีพุทธศาสนานี่เป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าเอง แล้วก็ไปอยู่ในป่า หิมวัน ประเทศที่เขาเรียกว่าป่าหิมพานต์ คือป่าที่มีความหนาวมีหิมะตกจัดไกลผู้คน ผู้คนไม่เข้าไปรบกวน จึงได้ทรงปรึกษากันว่าพวกเราไม่อาจจะเป็นอยู่ จึงสละราชสมบัติออกบวชก็หามิได้นี่หมายความว่าพวกเรานี่เป็นคนที่ไร้ทรัพย์สมบัติแล้วจึงบวชก็ไม่ใช่ เราเหล่านั้นเมื่ออยู่ในที่แห่งเดียวกัน ขณะนี้หมายความว่าขณะที่ท่านนั่งอยู่รวมกันท่านก็คิดว่าการที่เราออกบวชไม่ใช่คนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็เวลานี้บวชเป็นโยคี ก็ไม่น่าจะอยู่ ที่เดียวกันก็จะเป็นเหมือนผู้ไม่บวชนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านกล่าวว่าเราควรจะแยกกันอยู่ท่านจงอยู่ที่ภูเขาลูกนั้นเราจะอยู่ที่ภูเขาลูกนี้ แต่ว่าจะรวมกันในวันอุโบสถหรือกึ่งเดือนหมายความว่าครึ่งเดือนจะมาพบกัน ครั้งนั้นพระดาบสทั้งสองก็เกิดมีความดำริขึ้นอย่างนี้ว่า เมื่อเป็นเช่นนี้การคุกคีไปด้วยคณะจักมีแก่เราทั้งสอง ท่านจงจุดไฟโพงขึ้นที่ภูเขาของท่าน เราจะจุดไฟโพงขึ้นที่ภูเขาของเรา ด้วยเครื่องสัญญาณทั้งเราทั้งสอง เราจะได้รู้ความ ที่เรามีชีวิตอยู่ดาบสทั้งสองนั้นกระทำอย่างนี้แล้ว ในการต่อมาอีกไม่นานท่านบอกว่า ท่านเวททีปะดาบส ทำกาละคือตาย เมื่อตายจากความเป็นคนอาศัยผู้ที่มีทรงศีลบริสุทธิ์และก็การทำสมาธิพอสมควร ก็ไปบังเกิดเป็นเทพผู้ที่มีศักดาใหญ่ กฎธรรมชาติของโลกถ้ามันเกิดขึ้นกับเราก็ถือว่าช่างมัน ธรรมโอวาทของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง วันนี้ก่อนที่จะศึกษาอย่างอื่นก็ให้นึกถึงกฎธรรมดา ไว้เป็นสำคัญ กฎธรรมดาสำหรับเรานั้นก็คือ ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจเป็นทุกข์ จากความรักความพัดพรากชอบใจเป็นทุกข์มีอารมณ์ขัดข้องหรือมีความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเราเกิดมาเพื่อประสบกับทุกข์คนที่เกิดมาแล้วทุกคนที่จะไม่มีทุกข์ไม่มีถ้าหากว่าเรายังยึดถือร่างกายเป็นของเรา ทรัพย์สินเป็นของเราญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นของเราอารมณ์มันก็เกิดเกิดเพราะว่ามีจิตเราเกาะที่เรียกว่าอุปาทานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกธรรมทั้ง8ประการสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ